สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาฝั่งกรุทุ่งเศรษฐีเป็นซุ้มกอ ไม่มีกนกแต่เนื้อแกร่งมากๆ เนื้อสวยนะครับ ไม่มีกนก พิมพ์น่าจะเหมือนกับ พิมพ์พระเชียงแสนน่ะอวบหน่อย นะแต่ว่าพิมพ์เนี้ยจะเห็นบ่อยๆ นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะมีหรือเปล่า แต่ผมว่าพอมีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ปัดออก ไม่ได้ปัดดินปัดอะไรออกนะฮะอาจจะมองเห็นแร่ดอกมะขามได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ ต้องไปปัดเองนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลงไปให้ชัดๆ แล้วก็ดูแล้วก็ลองพิจารณาดูนะฮะถ้าสนใจอยากจะเข้ามาดูองค์จริงอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ผมก็จะเอาออกมาให้ชมกัน นะฮะหรือถ้าไม่ ติดอะไรดูแล้วดูเป็นว่าเป็นของแท้ของเก่าอะไรเงี้ยนั่นหมายถึงว่าท่านคิดว่ามันเป็น ชัดเจนแล้วอะไรก็ท่านก็ช็อปได้เลย นะครับ ผมก็จะเอาลงไว้ ใน Shopee ด้วย นะครับ แล้วก็ลองดูใน YouTube กันก่อน นะครับ เพราะว่าเอาลงเอาวันนี้เอาลงมามีแต่พระดีๆ นะฮะแล้วก็เนื้อแกร่งๆแล้วก็อายุ ได้หมดเลยนะครับ ลองพิจารณาดูนะฮะบางพระเนี่ยจริงๆแล้วการเก่ามันไม่ได้เก่าที่ว่าอายุ นานเป็นพันปี2,000 ปี หรือว่าเป็น500 600 ปีเนี่ยมันจะต้องเก่ามากๆบางครั้งก็ไม่ใช่ นะฮะบางครั้งวิธีการเก็บต่างๆ วิธีการอยู่ของเขาเนี่ย มันแตกต่างกันไป บางองค์ก็แช่น้ำ บางองค์ก็อยู่กับความร้อนตลอดเวลาถ้าอยู่ความร้อนตลอดเวลามันก็จะแกร่งแห้งมันก็จะไม่มีราไม่มีอะไรขึ้น มันก็จะแกร่งแบบสีเหมือนกระเบื้องดินเผาเลย นะฮะที่ผมเคยเล่าให้ฟัง บางอย่างก็ไป เอาให้เหมือนกันหมดไม่ได้ นะครับ มันอยู่ที่เก็บ หรือที่อยู่ของเขา บางองค์อยู่ใต้เจดีย์ใต้เจดีย์ก็จะสวย เพราะว่าอันนั้นน่ะพอโดนความร้อนแล้วก็มันก็จะร้อนมากๆแล้วก็โดนน้ำท่วม โดนน้ำท่วมก็ไปอีกแบบหนึ่งก็มันก็จะเกาะเป็นคราบแล้วซึมเข้าไปเป็น เนื้อมะขามเปียกนะฮะแต่ถ้าหากว่าอยู่บนโอบเนี่ยก็จะแห้ง แห้งแล้วก็ เวลาหยอดน้ำมันจะดูดฟุบลงไปเลยเพราะมันแห้งมาก แล้วก็เนื้อก็จะเป็นเหมือนใหม่เลย นะครับ เพราะว่าเขาไม่โดนน้ำไม่โดนอะไร แต่ว่าข้างบนนั้นจะร้อนมากจะอบมาก มันก็เลยจะแห้งและแกร่ง นะครับ แทบไม่มีคราบอะไรเลย นะฮะ อันนี้เป็นซุ้มกอกุฝั่งกู่ทุ่งเศรษฐีไม่มีกนกนะครับ ผมก็เอามาให้ชมมา4-5 องค์ นะฮะ ถ้าสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ แล้วก็ลองพิจารณาดูนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ FC ผู้ติดตามท่านผู้ชมก็ สามารถ ที่จะติดต่อเข้ามาทางไหนก็ได้ นะครับ ถ้าสนใจอย่างที่เราเคยแจ้งไปแล้วนะครับ มีหลาย ๆ ทาง ทั้ง YouTube Shopee ทั้งเว็บไซต์ทั้งอะไรต่างๆพวกนี้ก็ลองพิจารณากันดู นะครับ ลองไปเปิดชมกันดูหรือโทรมาคุยก็ได้นะครับ ถ้าสนใจจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ